มีไก่ตัวหนึ่งชื่อว่าทองคำมันเป็นไก่ที่สวยงามและแข็งแรง มันมีขนสีทองอร่ามและเสียงขันที่ไพเราะจับใจ วันหนึ่งทองคำได้พบกับหมาป่าตัวหนึ่งที่กำลังหิวโหย หมาป่าขอร้องให้ทองคำช่วยหาอาหารให้มันกิน ทองคำรู้สึกสงสารหมาป่า จึงพาไปหาอาหารในหมู่บ้าน แต่ชาวบ้านต่างพากันไล่ตีหมาป่า ทองคำจึงต้องต่อสู้กับชาวบ้านเพื่อช่วยชีวิตหมาป่า หมาป่ารู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของทองคำมาก มันสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณของทองคำในหลายปีต่อมาทองคำได้กลายเป็นราชาของไก่ทั้งปวง มันปกครองไก่ทั้งหลายด้วยความยุติธรรมและเมตตาธรรม วันหนึ่งมีพายุพัดกระหน่ำหมู่บ้านของไก่ ทำให้หลังคาบ้านพังเสียหาย หมาป่าซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นราชาของหมาป่าทั้งปวง ได้ยินเรื่องราวของทองคำมันจึงนำหมาป่าทั้งหลายมาช่วยซ่อมแซมบ้านให้ไก่และช่วยดูแลไก่ที่ได้รับบาดเจ็บ ทองคำรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของหมาป่ามาก มันขอบคุณหมาป่าที่เคยช่วยเหลือมันในอ